สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับ วันนี้พบกันเป็นคลิปประจำวันที่ 10 มิถุนายนนะครับผม 2566 นะครับ วันนี้ พบกันเช่นเคยนะครับผม หลังจากฝนตกหนักนะครับ มี mix เข้ามาหลายตัวนะครับผม แล้วก็มี EQ มีเอฟเฟกนะครับ วันนี้มา ราคาพิเศษนะครับผม ตัวแรกจะเป็น Lexicon นะครับผม Lexicon MX 200 นะครับ เป็นแบรนด์ อเมริกานะครับผมแบรนด์ USA ผลิต China นะครับ รุ่นนี้ผลิต China นะครับผม ราคา 2,500 บาทนะครับ ราคา 2,500 บาท เป็นของแท้นะครับผม ผลิต China นะครับ ตัวเอฟเฟกนะครับผม ตัวที่ 2 เป็นเอฟเฟกของ Sony นะครับ Sony DPS V55 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ เป็นตัวใหญ่เสียบไฟ 220 โวลต์ได้เลยนะครับผมใช้ไฟบ้านเราเป็น Made in Japan นะครับผมของญี่ปุ่นนะครับ ด้านหน้าจะมี ตัวเลนข้างหน้าจะร้าวๆนิดนึงนะครับตามนิ้วชี้นะครับ ราคาตัวนี้ 4,500 บาทนะครับผมราคา 4,500 นะครับ เป็นของญี่ปุ่นใช้งานได้ปกตินะครับผมตำหนิ เลนร้าวนิดหน่อยนะครับ ต่อไปเป็น EQ ของ Phonics นะครับ Phonics ก็จะ เป็นแบรนด์ของอิตาลีนะครับผม ตัวนี้เป็น สไลชั่นนะครับผมสไลชั่น ข้างละ 15 band ข้างละ 15 band นะครับ สเตอริโอซ้ายขวานะครับผมราคา 1,500 นะครับ ราคา 1,500 บาทนะครับผม เป็น รุ่น PEQ 3400 นะครับ PEQ 3400 นะครับ ราคา 1,500 บาทนะครับราคา 1,500 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ เก็บปลายทางบวกชิ้นละ 200 บาทนะครับ ฝั่งเอฟเฟกฝั่ง EQ นะครับ ตัว DBX 1231 ก็ยังอยู่นะครับตัวนี้ ใช้ฟังเพลงดีมากนะครับผมคัดละเอียดดีนะครับ ราคา 4,800 นะราคา 4,800 นะครับ ใช้ดีเหมือนกันนะครับเป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้ สไลด์ยาว 2 ชั้นนะครับผม31 ก้านนะครับ เอฟเฟกก็จะมีนะครับผมเอฟเฟกก็จะมี REV 500 กับ REV 100 นะครับผม REV 100 ตัวละ 3,200 นะครับ REV 500 ตัวละ 7,500 นะครับผมตัวละ 7,500 หรือว่าอยากได้ฝั่ง ตัว 990 นะครับผม990 นะครับ 990 ราคาหมื่นกว่าบาทราคา 12,000 นะครับผมราคา 12,000 REV 100 ก็ราคา 3,200 นะครับผม REV 500 จะมีตัวหนึ่งนะครับผมเปลี่ยนหม้อแปลงมานะครับ เปลี่ยนหม้อแปลง เดิมๆเป็นไฟร้อยนะครับผมก็เปลี่ยนหม้อแปลงเพิ่มหม้อแปลงเข้าไปนะครับผม ฝาอาจจะตุงๆนิดนึงนะครับผมราคา 6,000 บาทนะครับราคา 6,000 บาทนะครับ ตัวฝาปิดด้านบนจะตุงๆนิดหน่อยนะครับผม เวลาเข้าแหลกก็จะโกงๆนิดนึงนะครับผมจะโกงๆนิดนึง ราคา 6,000 บาทนะครับ มาฝั่ง mix ตัวแรกเป็นของ Yamaha นะครับ MX 12/6 นะครับ MX 12/6 นะครับผมตัวนี้ก็จะมี 8 ไมค์นะครับผม8 ไมค์2 4 6 8นะครับ8 ไมค์2สเตอร์นะครับผม mono สเตอร์ทั้งหมดจะมีอยู่ 12 ช่องเสียงดีนะครับผมตัวนี้ body จะเป็นเหล็กนะครับ body จะเป็นเหล็กแข็งแรงนะครับ เสียบไฟ 210 โวลต์ได้เลยนะครับผมเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีนะครับเสียงดีเหมือนกันนะครับเป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้ไต้หวันนะครับผมตัวนี้เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับผม ใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ต้องรีบนิดนึงนะครับผมฝนตก <laughs> อาจจะไม่ได้ลองเสียงให้นะครับเพราะว่าฝนตก ตั้งแต่บ่ายนะครับผมตั้งแต่บ่ายตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับผม ยังตกอยู่เลยนะครับยังรินๆอยู่นะครับผมเลยลองเสียงไม่ได้นะครับมี EQ ในตัวสามารถคัด EQ ได้นะครับผมมีเอฟเฟกนะครับ มี EQ มีเอฟเฟกนะครับผม เอฟเฟกมีหลายโปรแกรมนะครับผมเอฟเฟกมีหลายโปรแกรมเอฟเฟกเสียงดีเหมือนกันนะครับรุ่นนี้เสียงหนาดีนะครับผมเสียงหนาดีนะครับ สังเกตดูสไลด์ตัวสเตอร์จะยาวนะครับยาวมาก ราคาตัวนี้ 8,000 บาทนะครับราคา 8,000 บาทรวมส่งนะครับ ตัว MX 12/6 นะครับจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับตำหนิ ตัวนี้เดี๋ยวจะถอดเปลี่ยนให้นะครับพอดีโดนกระแทกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมีอะไรอยู่นะครับมีอะไรแท้อยู่นะครับเดี๋ยวถอดเปลี่ยนให้นะครับ ตัวปุ่มกดนะครับ ราคา 8,000 บาทนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับเอฟเฟกต์ดีมี EQ ในตัวนะครับผม ใครที่หา ยามาฮ่าเสียงหนาๆนะครับผมตัวนี้จัดไปเลยนะครับราคาไม่แพงนะครับผม มาฝั่ง Soundcraft Spirit นะครับผม Spirit SX นะครับ ตัวนี้มีอยู่ 12 ไมค์นะครับ2 4 6 8 10 12 12 ไมค์4สเตอร์นะครับผม 12 ไมค์4สเตอร์นะครับผม1 2 3 4นะครับ mono รวมสเตอร์ทั้งหมดจะมี 20 นะครับผมเฉพาะ mono มี 16 เฉพาะ mono มี 12 นะครับผมโทษทีนะครับ รีบนิดหนึ่งเลยฝนตก ฝนไล่มาแล้วนะครับผม mono มี 12 mono นะครับ แล้วก็มี 4 สเตอร์1 2 3 4 นะครับ เป็นตัว Made in อังกฤษนะครับผม ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับ สภาพสวย นิ้วรอยริ้วรอยน้อยมากนะครับผมสนิมไม่มีนะครับ สนิมไม่มี ใครที่หาของ อังกฤษนะครับผม ตัวนี้เข้ามาสภาพสวยนะครับ กล้องไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัส Made in England นะครับ Made in England นะครับ ของแท้นะครับผมของแท้สภาพสวยนะครับผมรอยริ้วรอยน้อยนะครับริ้วรอยน้อย สนิมไม่มีนะครับผมสนิมไม่มี ตัวนี้จัดไปราคา 9,500 นะราคา 9,500 บาทนะครับผม ใครที่ชอบเสียง หนาๆนะครับหนาๆเบสนุ่มๆนะครับผมเบสนุ่มลึกนะครับผมสไตล์ Soundcraft นะครับ ตัวนี้เป็น Made in England แท้นะครับผม สภาพสวยนะครับสภาพสวยไม่มีสนิมนะครับผมราคา 9,500 บาทนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมต้องใช้เอฟเฟกต์นอกนะครับ เอฟเฟกต์ก็มีหลายตัวนะครับผมมีหลายตัวนะครับ หรือว่าใช้เปิดเพลงนะครับผมเปิดเพลงก็เหมาะนะครับ เพราะว่า เสียงเบสนุ่มนะครับเบสนุ่มลึกนะครับผมรุ่นนี้นะครับ กลางหนาดีนะครับผมสไตล์ Soundcraft นะสไตล์ Soundcraft นะครับ ส่วน Yamaha MG 16 CX นะครับผมเสียงสดใสสไตล์ Yamaha นะครับเกลงกลังนะครับผม ใครที่ชอบเสียงใสๆนะครับผมเสียงใสๆก็ Yamaha นะครับเป็นของแท้นะครับผม Made in Indonesia นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ 10 ไมล์นะครับผม2 4 6 8 10 10 ไมล์4สเตอร์นะครับผม mono รวมสเตอร์ทั้งหมดจะมีอยู่ 16 channel นะครับผมมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ จาก1ถึง6จะมีคอมเพรสเซอร์นะครับผม ใช้งานได้ aux ใช้งาน aux ได้2 aux นะครับ Soundcraft ใช้งานได้3 aux นะครับผม1 2 3นะครับ ส่วน Yamaha ได้2 aux นะครับมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ เป็นของแท้ อินโดนีเซียนะครับผมเป็นของแท้อินโดนะครับ ตัวยามาฮ่าตัวแรกนะครับ MG 166CX นะครับ ราคาตัวแรกจะมีตัวแรกกับตัวที่2ตัวแรก 9,800 บาทนะครับผมราคา 9,800 บาทนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับผมตัวที่2ราคา 13,000 บาทนะครับผม ตัวที่2ก็จะสภาพสวยนะครับผม MG 166CX นะครับรุ่นเดียวกันนะครับผลิต อินโดนีเซียเหมือนกันนะครับผม ผลิตที่อินโดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับผม ตัวที่ 23,000นะครับผมตัวแรก 9,800 บาทนะครับ Soundcraft 9,500 บาทนะครับผม Yamaha MX 12/6 ราคา 8,000 บาทนะครับผมเก็บปลายทางบวกชิ้นละ300 บาทนะครับเก็บปลายทางบวกชิ้นละ300 บาทนะครับผม หม้อแปลงสวยๆนะครับหม้อแปลงสวยๆ ตัว Yamaha เดี๋ยวจะถอดเปลี่ยนตัวนี้ให้นะครับตัว MX นะครับผม ถอดเปลี่ยนปุ่มกดให้นะครับพอดีปุ่มกดโดนหลุดไปนิดนึงนะครับผมหลุดไปนิดนึงนะครับ ตัว MX body จะเป็นเหล็กทั้งตัวนะครับทั้งตัวจะมีรอยถลอกบ้างนะมีรอยถลอกบ้าง body จะเป็นเหล็กแข็งแรงนะครับแข็งแรงสไลด์ volume นะครับสไลด์ volume ยัง ไม่ข้อแคกนะใช้งานได้ปกตินะครับทุกตัวนะครับสไลด์ยังไม่ข้อแคกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตำหนิบ้างตัว 9,800 จะมีตำหนิบ้างนะครับผมมีร่องรอยบ้างนะครับ แต่โดยรวมก็สวยนะครับสไลด์ยังใช้งานได้ปกตินะครับยังไม่มีข้อแคกนะครับผมเพียงแค่ว่าจะมีรอยมี ตำหนิเยอะหน่อยนะครับก็เลยขาย 9,800 นะครับผม ตัวที่2สวยหน่อยก็ราคา 13,000 นะครับ ส่วนฝั่ง Allen & Heath นะครับผม ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับผมของ พี่ๆส่งมาฝากนะครับผมราคาตัวนี้ 7,500 บาทนะครับ ขายตามสภาพราคา 7,500 บาทนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นของแท้ Allen & Heath เป็นของแท้นะครับผมของแท้ ประเทศอังกฤษนะครับรุ่นนี้จะเป็นผลิตที่ China นะครับ แบรนด์ประเทศอังกฤษนะครับผมแต่ว่าจะผลิตที่ China นะครับราคา 7,500 บาทนะครับผมเก็บปลายทางบวก 300 บาทนะครับ สไลด์ตัวสเตอร์จะคอกแคกนิดหน่อยนะครับ คอกแคกนิดหน่อยแต่ว่าเวลา สไลด์แล้วก็ต้อง แต๊กๆนิดหนึ่งนะว่า <laughs> เคลียร์นิดหนึ่งถ้าเสียงหายก็เคลียร์นิดนึงนะครับผมปักปัก เสียงก็จะมานะครับหรือว่าใครมีงบก็ เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนถอดเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ตัวสไลด์สเตอร์นะครับสไลด์สเตอร์ นอกนั้นปกติมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ Allen and Heath ก็จะมีอยู่16 ไมค์นะครับ16 mono เต็มนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 16 mono นะครับแล้วก็มี3สเตอร์นะครับ1 2 3มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับเป็นของแท้ผลิต China นะครับ ตัว Allen ส่วน DPX ตัวนี้ ของลูกค้าส่งมา ซ่อมนะครับส่งมาเช็คนะครับเรียบร้อยแล้วตัวนี้ ทางเจ้าของเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะครับผมพอดี ตัวที่ส่งไป ตรวจเช็คนะครับผมกลัวลูกค้ารอนานก็เลย เจ้าของเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะครับก็เลยเดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้านะครับผมพระอาจารย์ทาง จังหวัดสระแก้วนะครับผม เป็นตัว driver rack ของ DPX นะครับผม ทางร้านมี การรับประกันสินค้าให้3 เดือนนะครับผมมีปัญหาก็ส่งมาตรวจเช็คได้นะครับ ส่งมา แก้ไขปัญหาได้นะครับผม ต้องส่งตัวจริงมาด้วยนะครับผมว่าถ้าโทรถาม อาการอย่างเดียวจะไม่รู้อาการนะครับผมต้องมาดูอาการนะครับผมถ้าเครื่องมีปัญหานะครับเพราะว่าทางร้านรับประกันให้3 เดือนนะครับผมรับประกันให้สินค้าให้3 เดือนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่10นะครับผมมิถุนายน2566นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับผม 0925094921 นะครับผม เบอร์โทรติดต่อย้ำอีกทีนึงนะครับ 0925094921 นะครับร้านอยู่จังหวัดสุรินทร์ตำบลหนองเสนออำเภอจอมพระนะครับผม วันนี้อาจจะพูดไวนิดนึงนะครับ ฝนมาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่ทันฝนนะครับผมฝนกำลังตกนะครับตกหนักนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ